All New Vios
V Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูมโตโยต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือนาทีเผชิญหน้าและนี่คือรายการ Face Time คุณผู้ชม ประเด็นของ Face Time ค่ำคืนนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์จะไปทางไหนหรือกำลังไปไม่เป็น เขาว่ากันว่ามีอยู่4เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำให้พรรคประชาธิปัตย์กำลังเข้าตาจนทางการเมืองถึงจุดที่ต้องตัดสินใจในเชิงยุทธศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่เขาว่ากันดังนั้นเหตุการณ์ที่1เกิดเมื่อวันที่7สิงหาเหตุการณ์ที่2เกิดเมื่อวันที่15สิงหาเหตุการณ์ที่3เกิดขึ้นเมื่อวันที่20สิงหาและเหตุการณ์ที่4เกิดขึ้นเมื่อวันที่23สิงหาคม ทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นที่ทำให้ผมต้องนำคุณผู้ชมมาหาคำตอบจากคุณอลงกรณ์พลบุตรนะฮะ วันนี้คุณอลงกรณ์ยังเป็นรองหัวหน้าพรรคนะฮะ ประชาธิปัตย์นะฮะแต่พรุ่งนี้ หมวกใบไหนผมไม่ทราบนะฮะวันนี้ประชาธิปัตย์แน่ๆทั้งตัวและหัวใจของคุณอลงกรณ์นะฮะในช่วงหน้าเราจะกลับมาเผชิญหน้ากับคุณอลงกรณ์พลบุตรครับ
All New.
เอาละครับคุณผู้ชมถึงนาทีที่จะต้องมาเผชิญหน้าหาคำตอบจากคุณอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับสวัสดีครับคุณอลงกรณ์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยและท่านผู้ชมครับ
วันนี้ประชาธิปัตย์นะฮะ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเขาจะพูดไกลไม่เกิน1ก้าว ถ้าก้าวที่2อาจจะเซเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลย ประมาณนั้นไหมฮะเหมือนกับอนาคตของคุณอลงกรณ์หรือเปล่า
คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือผมว่า เรา เผชิญปัญหาเฉพาะหน้า
มากไปหน่อย
มากไปหน่อย
เราจมอยู่กับปัญหาเฉพาะหน้ามากไปหน่อยตรงนี้พูดตรงนี้ก็ดีถ้าฉะนั้นผมเริ่มจากคำถามแรกเลย มีคนวิจารณ์ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีปัญหาในเชิงยุทธศาสตร์แทนที่จะคิดถึงเรื่อง ที่จะเอาชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปกลับมาหมกมุ่นอยู่กับเรื่อง ที่จะล้มรัฐบาลซึ่งเป็นประเด็นเฉพาะหน้า
ความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองนะครับรวมทั้งประชาธิปัตย์เนี่ย
สอดคล้องกันตรงกันไหมฮะ ครับ
ก็จะมีประเด็นท้าทายการตัดสินใจ
ครับ
ทั้งเฉพาะหน้าแล้วก็ระยะยาว
เฉพาะนะระยะยาว
และรวมไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย
ครับ
ในการทำงานที่เราเห็นจะเป็นวันต่อวันหรือสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนี่ย
ครับ
จะต้องมีท่าทีจุดยืนนะครับ
ครับ
เช่นในเรื่องของการพิจารณากฎหมายสำคัญ
ครับ
หรือว่าพรบเงินกู้
ครับ
ก็จะต้องมีการตัดสินใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ประชุมสสหรือว่ากรรมการบริหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
เราก็วางไปถึงระยะยาวด้วยนะครับ
ครับ
เช่น ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการออกแบบประเทศไทยพิมพ์เขียวประเทศไทยซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
ก็กำลังขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ผมคิดว่าจริงๆข่าวสารที่ออกมาอาจจะออกมา รายวันนะครับหรืออยู่หน้าจอเนี่ย เฉพาะในส่วนที่เราเห็น เป็นประเด็นเฉพาะหน้า
ครับ
แต่โดยแท้ที่จริงก็ดำเนินการใน การวางนโยบายระยะยาวยุทธศาสตร์ระยะยาวไว้ด้วยครับ
แต่ว่าก็ต้องตั้งคำถามกลับไปที่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะว่าประชาธิปัตย์นี่ขับเคลื่อนอย่างไรจึงทำให้สังคมได้เห็นแค่ภาพหมกมุ่นกับประเด็นเฉพาะหน้าคิดแต่เรื่องจะล้มรัฐบาล ทุกวันแทนที่จะไปคิดอะไรต่อมีอะไรเพื่อนำไปสู่ชัยชนะในสนามเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในครั้งต่อไปถูกไหมฮะก็ต้องตั้งคำถามกลับไปที่ประชาธิปัตย์ คำตอบคือ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากคือจริงๆต้องทำความเข้าใจว่าการคัดค้าน หรือการแสดงออกทางการเมืองว่าในสภาหรือนอกสภาเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าการทำหน้าที่
ครับ
ของสส
ครับ
หรือว่า สมาชิกบางคนที่ออกไปเคลื่อนไหวนอกสภาก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้มีเป้าหมายล้มรัฐบาลครับ
อือฮึ
แต่ว่าเป็นการคัดค้านเฉพาะบางประเด็นบางเรื่อง
ครับ
ซึ่งเห็นว่าจะเป็นอันตรายต่อ
ครับ
รากฐาน ของประเทศนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างว่า ในการคัดค้านเรื่องพรบนิรโทษกรรม
ครับ
การคัดค้านในเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวนะครับหรือว่าในเรื่องของพรบเงินกู้เนี่ยมันจะมี
ครับ
ความแตกต่าง
ครับ
จาก ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ผมคิดว่ากฎหมาย90% กว่าเปอร์เซ็นต์ที่รัฐบาลเสนอเข้ามาแล้วเราก็ยกมือให้ตลอดนะครับ
ครับ
ผมก็อยากให้สังคมได้ย้อนคิดเหมือนกันว่าทำไมมีแค่เพียง ไม่ถึง5ฉบับนะครับที่มีการคัดค้านเพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ยการแสดงออกดูประหนึ่งว่ามันเป็นความรุนแรงหรือว่ามีความร้อนแรงในดีกรีของการแสดงออกนะครับ
ครับ ครับ
แต่นั่นก็คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องอธิบาย
ครับ
ทำความเข้าใจนะครับ แล้วผมคิดว่า แนวทางผมเนี่ยที่เสนอเรื่องการปฏิรูปนั่นแหละก็คือทางออกผมบอกว่าเราเนี่ยจะต้องชนะใจประชาชน ชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าและวิธีทางที่จะทำให้ ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยเราจะต้องยึดมั่นในระบบรัฐสภา
ครับ
นะครับ
นั่นก็คือคุณอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ผมไม่แน่ใจ ว่าผู้มีบารมีในพรรคประชาธิปัตย์แผงอำนาจที่แท้จริงณปัจจุบันเขาคิดและเขารู้สึกตระหนักอย่างที่คุณอลงกรณ์พูดเมื่อสักครู่หรือไม่ถูกไหมฮะ
ผมประเด็นนี้ผมเรียนคุณดนัยเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า
จึงทำให้สังคมมีคำถามเยอะ
ผมเนี่ยอาจจะเป็นความคิดเห็นที่ผมแสดงออกต่อสาธารณะ
ครับ
แล้วก็เสนอเข้ากรรมการบริหารพรรคนะครับ
ครับ
ท่านอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีปราศัยก็ดีหรือว่าการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็เป็นสิทธิของแต่ละท่านนะครับ
ครับ
ผมจะยึดเอา กรรมการบริหารเป็นที่ตั้งเพราะนั่นคือองค์กรสูงสุดของพรรค
ครับ ครับ
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยครับ เราได้ตระหนักถึงการต้องมีจุดยืนท่าที
ครับ
ว่าในนามของพรรคเนี่ย
ครับ
เราจะเดินหน้าอย่างไรต่อประเด็นที่ท้าทาย
ครับ
3-4 เรื่องนะครับเพราะฉะนั้น ในการประชุมดังกล่าวซึ่งมีท่านอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเป็นประธานนะครับ
เป็นประธานครับ
หนึ่งก็คือว่าพรรคจะต้องต่อสู้ใน ระบบรัฐสภา สองก็คือว่าการเคลื่อนไหว ของกลุ่มพลังมวลชนต่างๆถ้าหากว่าจะมีสสหรือสมาชิกพรรค
ครับ
หรือแกนนำพรรคที่จะไปร่วม ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเหมือนคนทั่วไป
ครับ
แต่จะต้องไม่เอาพรรคเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับสามก็คือ เวทีผ่าความจริง ซึ่งดำเนินโดยกลุ่มสมาชิกพรรคนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการให้ความรู้ให้ข้อมูลประชาชน
ครับ
นะครับ เราก็ให้คำแนะนำว่าควรจะต้องมีความหลากหลายของผู้ที่จะขึ้นไปบนเวทีอาจจะจากนักวิชาการจากนัก
ครับ
ธุรกิจภาคเอกชนและอื่นๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงการเสนอทางออกให้กับประเทศด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ คนได้ รับข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนมากขึ้นนะครับนั่นคือท่าทีจุดยืนก่อนที่จะเกิด เหตุการณ์วันที่7 สิงหาคมและอื่นๆถูกต้องครับ
วันที่ 7 สิงหาและอื่นๆเสียงเป่านกหวีดเสียงเป่านกหวีดบนเวทีผ่าความจริง หลายต่อหลายจังหวัดโดยเฉพาะเวทีในกรุงเทพนะฮะเป่ามาทุกเวทีในกรุงเทพก่อนถึงวันที่7เนี่ยนะฮะนั่นถือว่านอกสคริปต์ไม่ใช่มติพรรคเป็นเรื่องตัวบุคคล
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกรรมการบริหารถึงได้เรียกประชุมครับ เพื่อพิจารณาเรื่องนี้
เป็นเรื่องของตัวบุคคลเป็นเรื่องของคุณอภิสิทธิ์เป็นเรื่องของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ใช่ครับ ถูกต้อง
เป็นเรื่องของปัจเจก
ถูกต้อง
ไม่เกี่ยวกับกรรมการบริหาร
กรรมการบริหารถือว่าเป็นองค์กรสูงสุด
โอเคครับ
นะครับนั่นคือจุดยืนพรรคแนวทางพรรคจะต้องฟังกรรมการบริหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่
ที่คุณดนัยตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่7สิงหาคมเป็นต้นมา
ครับ ทำให้ประชาธิปัตย์มีกำลังเข้าตาจนทางการเมือง
ทำให้เนี่ย ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมก็กำลังอธิบายว่า ไม่ว่าจะมีเสียงเป่านกหวีดที่ไหนก็ตามเนี่ยทำให้เรากังวลและถึงได้มีการประชุมกรรมการบริหาร
วันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อถ้าจะไม่ผิดวันที่3หรือ4เนี่ยนะครับ
3 หรือ 4ครับ
สิงหาคมนะครับ แล้วก็กำหนดมติอย่างที่บอกมา
ครับ
เพราะว่าเราก็กังวลเหมือนกันว่าการแสดงท่าทีบางอย่างเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนต่อจุดยืนของพรรคนะครับ
ครับ
ผมก็ยืนยันได้ตามที่กรรมการบริหารมีมติครับ
ผมทวนอีกครั้งนะฮะ3 หรือ 4 สิงหาคมมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์แสดงความกังวลเรื่องการเป่านกหวีดบนเวทีผ่าความจริงก็มีการกุมความคิดกันอีกครั้งหนึ่งว่าทิศทางควรจะเคลื่อนไปอย่างไร แต่หลังจากนั้นวันที่ 7 สิงหา เริ่มตั้งแต่คืนวันที่6สิงหาก่อน มีการทำม็อบข้ามคืนอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน และเช้าวันที่7คนระดับชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณแผงอำนาจที่แท้จริงของพรรคปัจจุบันเดินนำหน้ามวลชนเดินเท้านะครับไปที่สภาผู้แทน
ครับ
นะฮะ จะอธิบายปรากฏการณ์ในวันนั้นอย่างไรเขาบอกเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาธิปัตย์ถูกตั้งคำถามและเริ่มเข้าตาจนทางการเมือง
ผมว่าตรงนั้นเป็นการแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์
เป็นการแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์
ของเจตจำนงที่ให้เห็นว่า ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับ
ซึ่งวันนั้นจะมีร่างกฎหมายนิรโทษฉบับวรชัยเข้าสู่การพิจารณา
ถูกต้องครับ แล้วก็การ เดินมายังรัฐสภาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการบ่งบอกว่าหนึ่ง
ครับ
สสของเราจะทำหน้าที่ในสภา
ครับ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดประการที่สองก็คือว่า เมื่อมาถึงสภาแล้วเนี่ย ตำรวจไม่ให้เข้าเราก็ปฏิบัติตาม นะครับสามก็คือว่า เหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกมองด้วยความเคลือบแคลงว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์
ครับ
ออกมาบนท้องถนนแล้วเหรอประชาธิปัตย์
ครับ
ไม่ยึดมั่นในระบบรัฐสภา
ครับ
ซึ่งผมก็พยายามอธิบายนะครับว่า คงจะมีครั้งเดียวครับ
คงจะมีครั้งเดียว
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
คงจะมีครั้งเดียว
ถ้า ประชาธิปัตย์จะระดมพลจริงๆเป็นแสนครับ
และตรงนี้ดีตรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยไม่ได้ไป ผมอยู่ในสภานะครับ
คุณอลงกรณ์ชัดเจนว่าไม่ไปร่วมเดินเท้ากับเขาด้วยแล้วก็แสดงอาการไม่เห็นด้วยอยู่ในที ทุกคนเห็นทุกคนเข้าใจว่าคุณอลงกรณ์คิดอะไรอยู่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องอะไรนะฮะทีนี้เหตุการณ์วันที่7เนี่ยมีคนตั้ง3สมมติฐาน 1แค่แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์อย่างที่คุณอลงกรณ์พยายามจะแก้ตัวให้กับพรรคนะฮะ พยายามอธิบายแทนคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพนะฮะคุณชวนด้วยนะฮะ หรือ2จุดไม่ติดฟืนมันเปียกเงื่อนไขไม่พอระดมมาไม่ได้เห็นท่าไม่ดีมวลชนน้อยขนาดนั้นพลังไม่เกิดดังนั้นปล่อยกลับบ้านหรือ3นี่คือสไตล์ของประชาธิปัตย์เลยนะฮะชอบแอบหลังมวลชนจะไม่เดินนำหน้ามวลชนต้องการแค่สร้างกระแสต้องการแค่สร้างกระแสเพื่อเรียกแขกลงท้องถนนบังเอิญแขกเขาไม่เล่นด้วยเท่านั้นเองสามสมมติฐานเขาตั้งอย่างนี้คุณอลงกรณ์ว่าอย่างไรครับ
จริงๆก็ไม่เชิงการแก้ตัวนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับท่านหัวหน้าใช่ครับ
หลังจากวันที่ 7 ได้คุยกับคุณอภิสิทธิ์
แล้วก็หลายๆท่านนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเห็น ตรงกันและอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าการ ชุมนุมทางการเมืองซึ่งไม่ผิดนะครับ
ครับ
การแสดงออกทางการเมืองภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องไปฝ่าฝืนกฎหมาย
ครับ ครับ ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปก่อความรุนแรง
ครับ
ขอให้เราแสดงเจตจำนงให้เห็นว่า มี ท่าทีอย่างนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยทุกคนก็รู้ว่า ผมไม่ได้ไป
ครับ
ผมก็บอกว่าก็ผมต้องปฏิบัติตามมติกรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอยู่แต่ท้ายที่สุดเนี่ย
มติกรรมการบริหารพรรควันที่3วันที่4สิงหาบอกว่า
ก็คือไม่นำพรรคออกไปเดินขบวนพูดง่ายๆนะครับ
จะไม่เล่นนอกสภา
ใช่แต่ผมเข้าใจได้นะครับเมื่อฟังคำอธิบายว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อเห็นเป็นตัวอย่าง
จะไม่เล่นนอกสภา ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่อย่างน้อยเนี่ยผมก็ได้แสดงความห่วงใยและกังวลว่า เราคงต้องทำงานหนักในการชี้แจงให้คนเข้าใจนะครับไม่อย่างนี้ถูกตีความไปได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้น
ครับ
ออกไป ชุมนุมเดินขบวนต่อต้านรัฐบาล และไม่ยึดมั่นในระบบรัฐสภา
โอเค คิดว่าจะมีครั้งเดียว
ครับ
พูดกันว่าครั้งเดียว
ครับ
แต่ทำไมคุณอภิสิทธิ์ และคุณสุเทพโดยเฉพาะคุณสุเทพมันตัวใหญ่เสียงดัง